สวัสดีค่ะ เราคือร้านรองเท้าพัฒนาภัณฑ์นครปฐมค่ะ เราลงของแทบทุกวันเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยมาอัปเดตสินค้านะคะ แกะกล่องให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าของเราใหม่เสมอ วันนี้วันที่ 19 นะคะ เดือน 8 65 ตัวแรกเลยรองเท้าสุขภาพ นี่รองเท้า Deblu นะคะ เป็น Black Series เนอะส้นหนานะคะ ส้นสูงประมาณ 2 นิ้วนะคะ ส่วน gambol นะคะ ก็ผลิตใหม่เลยที่ร้านนี้ตั้งแต่เบอร์ 25 ถึง 46 เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสวมนะคะ เพิ่งผลิตเลย Apple นะคะ Apple แท้ ตัวนี้นิ่มไม่ลื่นนะคะ รองเท้าบูทเราก็มีนะ สั้นยาวเรามีหมดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นของ BL บูทสั้นนะคะ มีทั้งหมด 4 สี สวยจริงๆค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรนะ สีดำ สวยทุกรุ่นเลยตัดสินใจไม่ถูกนะคะ นี่มาดูกันอีกทีเป็นภาพเคลื่อนไหว คนขายใส่ให้ดูสวยทุกรุ่นจ้า ร้านของเรานะคะ อยู่หน้าองค์พระนะคะ